ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง หมายตกปรากฏจุดที่2นะครับ ประตูน้ำบ้านท่าโรงนะครับ นี่เป็นบ้านพักผู้ดูแลประตูน้ำนะครับอยู่ติดกันเลยครับ มาตกกลางคืนก็มีความปลอดภัยนะไม่มีแสงไฟส่อง สภาพน้ำวันนี้ไม่รู้จะเป็นอย่างไร ชีวิต ไปดูหน้าบานก่อน อุ้ย หน้าบานน้ำกำลังสวยนะ ท้ายบานท้ายบาน ท้ายบานท้ายบาน น้ำเยอะวันนี้ เหมือนน้ำมา สภาพน้ำ วันนี้ฮะวันที่ 27 พฤษภาคม 2563 นะครับ หมายจุดที่2บ้านท่าโรง สภาพน้ำเยอะวันนี้ครับ รอฝนไม่ตกสักทีครับ สวัสดีครับนานะวันนี้พานานะมาตกปรากฏหน้าประตูบานน้ำท่าโรงจุดที่2นะ ที่ผมเรียก เป็นประตูน้ำวันนี้ก็พอมีน้ำอยู่ครับ ก็ต้องลองมาลุ้นดูครับมาถึงก็ตอนนี้ก็4 โมงกว่าเกือบ5 โมงเย็นแล้วครับผม เวลาก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆลุ้นดูครับว่าจะได้ปรากฏไหม วันนี้ก็พานะมาตกปรากฏหน้าบานประตูน้ำจุดที่2บ้านท่าโรงนะครับผม สวัสดีครับสภาพน้ำมี เยอะเหมือนกันครับ ในช่วงวันสองวันนี้ครับ ฝนยังไม่ตกหนักเลยน้ำแดงยังไม่มาครับ วันนี้ก็จะมาตกปรากฏด้วยเหยื่อ หมาหมักครับ เก็บมา3 คันครับ เพราะว่า น้ำยังไม่มาต้องสุ่ม หน้าบานบ้างท้ายบานบ้างอะไรเงี้ยครับหมาหมักก็ทำได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะ หมักแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ครับ ก็โอเคอยู่ครับได้อยู่ นะฮะสภาพหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเรามาลุ้นดูครับอันนี้หมักเองฮะ เวลาเราจะใช้ก็ออกจากตู้เย็นเอามาใช้เลิกใช้เสร็จแล้วก็เอาไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้พอใช้ได้นานอยู่ครับ มีชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างครับ แล้วแต่ขนาดพื้นที่ ใช้กรรไกรหรือว่าใช้มีดก็ได้ ผมก็นี่ครับฉีกเอาครับ เบ็ดมา3 ชุดครับวันนี้ ลองกันท้ายบานหน้าบานบ้างนะหาจุดปลา ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรครับ นี้จะลองเป็น ทุ่นลอยครับตีทิ้งไว้ท้ายบานครับ หาจุดปลาก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่รู้ยังไงเพราะไม่ได้ตกนานฮะ แล้วก็ ลงคันนี้ไปท้ายบานเลยครับ ตีทุ่นลอยไปก่อนครับเพราะท้ายบานนี่มีอุปสรรคเยอะครับ พวกหินมีเศษสวะอะไรเยอะ ตีลอยๆไว้ก่อนลองดูก่อน ก็มาลง เหยื่อ หน้าบานดูบ้างครับ ท้ายบานก็มีปลาเบาๆนะฮะ ขอชมปลาตัวแรกก่อนครับขอดูประมาณก่อนนะฮะ โอเค เข้าเลยครับ โอ้โห ดิ้น ลอย ตัวใหญ่ป่ะ
Okay.
ปลานี่ครับ ช่วงคิดว่าไม่ใช่ปลา เล็กได้ปลาแล้วครับ ผมก็คิดว่าเกี่ยวกัน แหมเล็กนี่หมาจริงๆกับปลากดเนี่ย นี่ครับ ปลากดต้องยกให้เขาเลยครับ มาแล้วครับปลาตัวแรกครับ มาเร็วมาเร็ว แหมคันนี้ ปลากดจริงๆครับ ปลาหมานมาแล้ว ครับ แอบแรกสวยๆเลยครับกดเหลืองแม่น้ำ สองคนครับไม่เลย ได้แล้วพี่ ตัวแรก หน้าบานไม่อยู่นะพี่ ไปกินกลางน้ำอ่ะ
เนี่ยแต่ตัวไม่
ใสสวยเลยนะ
ตัวนะ
ใสสวยเลย
โอ้รุ่นก่อนนี่มันตกกันตัวน้อยไม่น้อย
อันนี้นาจะเริ่มมาแล้วผมว่านะ หน้าบานยังไม่เข้าอ่ะ กินต้นจาง สวยนะครับ <laughs> ครับ ทำสำเร็จนะครับ
แถวโน้นนะต้องระวังหน่อยมันจะติดไอ้พวกถุงปุ๋ยพวก ตาข่ายพวกอะไรอะแหละ ข้างนอกอะ
ไอ
มันไปไม่จังก็ดีอะ
สวะใต้น้ำอ่ะเท่าแขนเลยพี่
นะ
ตัวเท่าแขนเลย สวยๆเลย
มันไม่จังอะไรก็ดีอะพวกจังพวกตาข่ายพวกอะไร
ติดหมิ่นด้วยนะ นะท่านไหนที่มีความชื่นชอบตกปลากดนะครับ อันนี้ก็ปลาเริ่มมีขยับเข้าขึ้นมาแล้วนะ มีโอกาสน้ำดีๆจังหวะดีๆก็น่าลองเสี่ยงครับ ผมใช้ม้าหมักครับวันนี้ ทำเองนะทำได้2 อาทิตย์แล้ว แช่ตู้เย็นไว้ นี่ฮะ มีผลงานแล้วนะครับอยู่ ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว นี่ครับผลงานนี่ฮะ ไปสวยๆเลยครับ มีผลงานแล้วนะ นี่ครับตามหาตัวเจอครับ แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มที่2อยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย ขอกำลังใจหน่อยครับผม เล่นท้ายบาน